อ่ะกลับมาติดตามข่าวเช้ากันต่อในช่วงนี้นะคะ
ครับ
อย่างที่บอกไปเดี๋ยวเบรกนี้กลับมาเนี่ยมาคุยกันเรื่องการบ้านการเมืองสักนิดนึง
อา
อ่าก็เป็นสิ่งที่จำเป็นกับพวกเราแหละก็ต้องรู้กันเอาไว้หน่อยนะคะ แต่ว่าเรื่องแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นข้อสงสัยกันมานานแล้วเนาะเพราะว่านายกรัฐมนตรีคือก่อนหน้านั้นท่านนายกก็เคยพูดว่า
ครับ อืม
บ้านพิษณุโลกที่เป็นบ้านพักประจำตำแหน่งเนี่ยอ่ะไม่ไม่ได้ไปอยู่หรอกแล้วก็
ครับ อืม
ยุคสมัยที่ผ่านมาก็ไม่มีท่านนายกรัฐมนตรีท่านไหนได้ได้มีโอกาสไปพัก
มี
แบบแบบมีแต่นานแล้วนานแล้วนานแล้วและหลังๆก็ไม่ได้มีท่านใดไปไปพักกันอีกอะไรเงี้ยก็ปรับเปลี่ยนไปทำเป็นอย่างอื่นบ้างเป็นเรือนรับรองบ้างไปอะไรก็ว่ากันไป
<laughs> ครับ <chuckles> ครับ อา ๆครับ
นะคะทีนี้อ่ะพอไม่ไปตรงนั้นเนี่ยแล้วยังไง
เออ
เพราะว่าจริงๆบ้านท่านนายกเองเนี่ยเท่าที่สื่อมวลชนทราบก็คืออยู่ใจกลางเมืองแหละ
ครับ อา
อุ้ยจะเข้ามาทีก็ลำบากเหมือนกันนะ
เพราะว่านายกต้องมีรถนำไง
เออใช่ไหม
ถูกไหม
คือคืออ่ะเป็นเรื่องปกติแหละว่าผู้นำประเทศก็ต้องมีรถดำเรื่องการรักษาความปลอดภัยอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแต่ทีนี้ท่านมองในอีกมุมหนึ่งก็คือว่าพอมันอยู่ใจกลางเมืองอ่ะเวลาจะเดินทางเข้ามาจะนู่นนี่นั่นอ่ะมัน
ครับ ถูกต้องครับ อา เพราะอันนี้แหละ มันทำให้ประชาชนลำบาก
ปัญหาจราจรไงคือเรารู้อยู่แล้วว่าท่านนายกเศรษฐาเนี่ยเป็นคนที่เวลาลงพื้นที่ไม่ต้องมารับเยอะ
อา ครับ อา ใช่ถูกต้อง
อ่าไม่ต้องให้ใครมาเดือดร้อนมารอจัดนู่นจัดนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะสองก็คือว่าอ่ะต้องไม่เป็นปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเช่นเรื่องการจราจรเรื่องอะไรก็แล้วแต่พยายามไปแบบมินิมอล
ครับ อา ครับ เออ
อ่านะน้อยแต่มากอืมเป็นไปเป็นแบบนั้นซึ่งมันก็ชัดเจนมันก็เลยทำให้ท่านนายกเนี่ยบอกว่าอ่ะถ้างั้นหาที่พักที่ตึกไทยคู่ฟ้าไหม
เออ <laughs> อา
เออคือแบบเป็นห้องทำงานนี่แหละแต่มาแปลสภาพเป็นห้องนอนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
ครับ อืม อืม
จัดกันเรียบร้อยแล้วล่ะมีฤกษ์เข้าพักแล้ว
อา
เออฤกษ์นี้ไม่ต้องไปซื้อหวยนะ
มีฤกษ์ด้วยนะ อา อุ๊ย ไม่แน่นะ
เจ็ดมกราคมหกเจ็ดคุณจะซื้อเลขอะไรศูนย์เจ็ดหรือหกเจ็ดอันนี้ให้เลือก
<laughs>
<laughs> นะ
มีให้ไปแปลกันหลายตัวอะ เอางี้
ไม่เอาสิ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเค
เราไม่ชี้นำเราไม่ชี้นำไว้ดูรถวันที่เข้าดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย <laughs> ไปกันใหญ่
อ้าวแต่ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ติดภารกิจอยู่
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะพิจารณาเข้าพักวันหลังนะคะอ่ะก็ไปดูบรรยากาศดูภาพกันหน่อยกันละกัน
อา อืม
คือผู้สื่อข่าวก็รายงานกันนะคะเนี่ยนะคะท่านนายกรัฐมนตรีนะว่า
อืม
อ่ะเป็นยังไงไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยกันได้ฤกษ์เตรียมมานอนค้างคืนหลังวันที่เจ็ดมกราคมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ล่าสุดอ่ะมีการเอ่อเปิดเผยภาพห้องนอนท่านนายกแล้วนะอยู่ที่ชั้นสองตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลเขาปรับโฉมตกแต่งอะไรกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเล่าอย่างนี้
อา เออ
คือเดิมมันเป็นห้องทำงานหนึ่งที่อยู่บนตึกไทยคู่ฟ้าแล้วก็ปรับมาเป็นห้องนอนของท่านนายก
ครับ อืม
มีเตียงนอนขนาด king size สีครีมชุดเครื่องนอนสีขาวมีหมอนสี่ใบอ่ะนี่นี่นี่มาแล้วอุ้ยเหมือนโรงแรมนะคุณเอาจริงๆอ่ะ
อืม ถูก รายละเอียดยิบเลยนะ
คือ คือคือตอนแรกที่อ่านอ่ะไม่เห็นภาพเลยไม่รู้ว่าเออมันเหมือนโรงแรมนะคะ
อา อาดูสิ
มีโทรทัศน์อ่ะมีโคมไฟหัวเตียงโซฟาผ้าม่านสีครีมสำหรับปรับจากห้องทำงานห้องหนึ่งมาเป็นห้องนอนที่ชั้น
ครับ อืม
ชั้นสองตึกไทยคู่ฟ้าก็ดำเนินการระยะหนึ่งแล้วล่ะนะคะจากบริษัทเอกชนตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมนะคะแล้วก็ตอนนี้ตกแต่งเรียบร้อยนะคะก็เป็นโทนขาวฟ้าเป็นหลักเนาะผนังด้านปลายเตียงก็จะเป็นกระจกที่มองเห็นที่หน้าทำเนียบรัฐบาลอ่ะสวยเลยทีเดียวนะคะอีกมุมหนึ่งของห้องก็มีราวแขวนชุดเสื้อผ้าไทย
อืม ครับ
ของนายกรัฐมนตรีก็ให้สะดวกเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะเวลาท่านนายกเข้าทำเนียบจะใส่ผ้าไทยเห็นไหมอ่ะเห็นเห็นยังเห็นยังตู้เสื้อผ้าอ่า
ครับ โน่นไกล ๆ เลยครับ
นั่นแหละนะคะก็เอาไว้ทำภารกิจนะมีห้องน้ำก็มีการปรับปรุงระบบน้ำอุ่นพร้อมใช้งานและมีห้องรับประทานอาหารพื้นที่พักผ่อนที่เชื่อมโยงเดินถึงห้องประชุมที่อยู่มุมมุมของตึกไทยคู่ฟ้านะคะคือผู้สื่อข่าวก็บอกว่าก่อนเทศกาลปีใหม่นายกก็ชวนผู้สื่อข่าวขึ้นไปชมห้องนอนเอาเนี่ยดูที่ชวนชวนชวนผู้สื่อข่าวไปดูห้องว้ายตายแล้วนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่ามีผู้สื่อข่าวเป็นจำนวนมากก็เลยต้องดูแลเรื่องความปลอดภัย
ครับ ครับ
ทีนี้อย่างที่บอกไปเหตุผลในการพักค้างคืนไม่มีอะไรมากเพราะบ้านอยู่ใจกลางกรุง
อา ครับ
เวลาเดินทางมามันลำบากมันกระทบปัญหาจราจร
อืม ถูก
มันทำให้ประชาชนอาจได้รับความเดือดร้อนนั่นคือปัจจัยหลักที่ท่านนายกมองเห็น
ครับ อา
อาอยู่ตรงนี้ก็ใกล้นะ
ใช่ครับ
ลงมาทำงานกันได้เลย
ถูกต้อง
เออแต่ว่าบรรดาคณะรัฐมนตรีอาจจะต้องรีบกันมากันหน่อยนิดนึง
ถูกต้องไม่ใช่แค่คณะรัฐมนตรีหรอกคุณผู้สื่อข่าวนี่แหละ
นะ ผู้สื่อข่าวนะเรียกว่าท่านนายกตื่นตอนไหนลงมาทำงานปุ๊บผู้สื่อข่าวชาร์จทันทีเป็นแบบนี้
<chuckles> ไป <chuckles> น่าจะต้องมีกางเต็นท์น่ะ หรือไม่ก็เอา ผ้านวมไปนอนแถวนั้น
<laughs> เออได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหมดิ
ทำเนียบน่าจะจัดอะไรไว้ให้หน่อยไหม <chuckles> เออนะครับ
เอออ่ะก็ว่ากันไปนะคะที่เห็นความสวยงามแล้วก็แล้วก็เห็นถึงความเอาจริงๆเราเห็นถึงความใส่ใจของท่านนายกแหละ
ครับ อืม
นะคะโดยเฉพาะการใส่ใจเรื่องความสะดวกสบายของพี่น้องประชาชนอย่างที่เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่การลงพื้นที่อะไรต่างๆเหล่านี้เราก็เห็นนโยบายแบบนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งนโยบายเหมือนกัน
ครับ